สวัสดีทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าจะเห็นโอ๊ตหน้ามืดกันไหมนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ้านโอ๊ตเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มนะ เอาเป็นว่าถ้าไม่เห็นก็ฟังกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ วันนี้โอ๊ตเนี่ยมาเลือกมุมนี้เป็นมุมหน้าบ้านนะคะ มิสเตอร์กลับมาถึงบ้านแล้วก็จะเห็นรถคันนี้ของมิสเตอร์นั่นเองนะคะ แล้วด้านหลังก็เป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ วันนี้มาคุยกันเรื่องสามีกันนะคะ ใครที่คิดว่าตายแล้วฉันเป็นโสด ฉันไม่มีคู่ ฉันจะฟังได้ไหมเนี่ย ฟังได้ค่ะ ฟังได้ เพราะว่าคู่โอ๊ตอ่ะไม่มีหวานแหววนะ คนที่เป็นผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายไม่ใช่คนที่เป็นผู้ชาย คุณผู้ชายเข้ามาฟังได้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณภรรยาของคุณก็ได้นะ เรื่องเล่าเป็นเรื่องระหว่างป้าโอ๊ตกับมิสเตอร์นะคะ สามีภรรยาคู่นี้อยู่บ้านเลขที่ 9 ณ เดลาแวร์สหรัฐอเมริกา เอาเรื่องเมื่อเร็วๆนี้ก่อนนะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 19 สิงหาคม เอ๊ะ 19 เปล่า 19 สิงหาคม 2520 เอ๊ะ 2520 2020 ปีฝรั่ง 2020 ปีไทย 2563 ปวดมั่วเมาไปหมดแล้ว เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยโป๊ดพูดเรื่องอีโก้พูดเรื่องเคมีไม่ตรงกันอยู่นะ เป็นเรื่องต่อเนื่องมา แต่ว่าไม่ได้พูดอะไรต่อเนื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกี่ยวข้องคือโป๊ดอะไปเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้มิสเตอร์ฟัง มิสเตอร์ก็ฟังอย่างดี เพราะว่าปกติแล้วเขาเป็นคนฟังนิ่งๆ มิสเตอร์พูดน้อยโป๊ดพูดเยอะ มิสเตอร์เป็นคนง่ายมากโป๊ดอะเป็นคนง่ายนะ แต่พอมาเจอมิสเตอร์เนี่ยโป๊ดยากกว่ามิสเตอร์ไงโป๊ดก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟังว่าเป็นอะไรยังไงแบบไหน พอตอนจบเขาบอกว่าก็ you อะไปยุ่งเรื่องคนอื่นเอง อันนี้หนึ่งแล้วนะ แล้วที่ผ่านมามิสเตอร์ก็ ฟังแล้วก็เงียบนิ่งไม่วิจารณ์ใคร ตัวของโบ๊ทในเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่เล่าให้ฟังไม่มีอะไรที่ต้องตำหนิไงเขาก็จะไม่พูดอะไรแต่เขาก็จะนิ่งแล้วก็จบ ฟังนิ่งแล้วก็จบ จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย แล้วโบ๊ทก็เล่าให้น้องที่เรียนภาษาอังกฤษกับโบ๊ทฟัง เขาก็หัวเราะเว้ยเขาบอกว่าหนูชอบนะแบบเนี้ยดีกว่าสามีบางคนเขาถามว่าพี่โอ๊ตเคยเจอไหมโบ๊ทบอกโบ๊ทเคยเจอ สามีบางคนน่ะเขา ไม่ฟังเหตุผลใดๆไม่คิดด้วยว่า ฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิดถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเมียเขาอ่ะเขาจะเข้าข้างเมียเขาก่อนโป๊ได้เคยฟังมาโป๊ไม่เคยประสบด้วยตัวเองนะเคยฟังมาว่ามีสามีของเพื่อนคนหนึ่งคือเพื่อนอีกคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังอ่ะนานแล้วตอนนี้ไม่มีเพื่อนแล้วไม่มีใครคบ มีสามีของเพื่อนคนหนึ่งเขาก็ฟังเรื่องเล่าจากภรรยาเขาว่ามันเป็นเหตุนั้นเหตุนี้แล้วภรรยาเขาอะถูกเพื่อนว่ามาสามีฟังจบสามีไม่คิดเลยนะว่าใครผิดใครถูกไม่วิเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นสามีขับรถออกจากบ้านพาภรรยาตัวเองไปด้วยนะไปด่าเพื่อนของภรรยาที่ว่าภรรยาตัวเองอะสองบ้านนี้ก็เลยไม่ถูกกันโดยปริยายนะนี่ก็คือเหตุที่เกิดขึ้นนะสามีโบทอะไม่มีเขาจะไม่วิจารณ์คนอื่นเลยไม่เลยเรื่องไหนที่โบทเล่าแล้วเข้าตัวโบทเนี่ยโบทจะโดนคนเดียวไงแต่เขาจะไม่วิจารณ์คนอื่นโบทชอบเหมือนกันนะโบทชอบอะชอบแบบนี้เรื่องการชมกันไม่เคยเขาไม่เคยชมโบทเลยนะถามว่าแล้วโบทรู้สึกน้อยใจเสียใจอะไรไม่อะโบทชอบแบบนี้อะฟังดูเหมือนเถื่อนไหมแต่ว่าคู่โบ๊ทอะเถื่อนน้อยกว่าบางคู่นะเพราะเห็นบางคู่เขาก็เถื่อนเถื่อนดิบๆกว่านี้นะแล้วคู่ของคุณน่ะเป็นยังไงมีอะไรน่ารักน่ารักแบบที่ไม่ต้องสวีทหวานวิววิวนะเป็นยังไงบ้างนะคะก็มาเล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆเท่านี้แหละไปละขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ